กลับมาแล้วนะคะเบรกที่สองของสวัสดีคุณบ้านค่ะ ในช่วงนี้นี่เราจะพาไปชมบูธของกลุ่มพันธมิตรวัสดุก่อสร้างนะคะ หลายบริษัทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบริษัทฮาโก้อิเล็กทริกประเทศไทยนะคะ แล้วก็เป็น
บีเซน
บริษัทบีเซนจำกัดค่ะ นอกจากนั้นเองนะคะก็ยัง
เบรกหน้า
มีในส่วนของ
สุวพันธ์
ผลิตภัณฑ์ สุขภัณฑ์ต่างๆนะคะซาน่า
ครับผม ซาน่านะฮะ
มาให้ได้ติดตามกันด้วยอ่ะเริ่มเบรกนี้ค่ะ ไปดูกันดีกว่านะคะฮาโก้อิเล็กทริกประเทศไทยเขาทำอะไรคะอาจารย์
ฮาโก้อันนี้เลยนะครับฮาโก้อิเล็กทริกนี่
ฮาเลยอ่ะ
ฮาโก้ H A C O นะฮะประเทศไทยก็เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นหูคุ้นตาเป็นอย่างดี
ไม่ใช่ ค่ะ
เพราะว่าไอ้ตัวเรื่องของสวิตช์และเต้ารับที่เรียกกันเรียกว่ากันว่าปลั๊กกับภาษาชาวบ้านนะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เป็นวัสดุ พื้นฐานเลย
อืม
ที่ทุกบ้านต้องมีนะ
มีไม่มี
บ้านน้องมีนมีมีสวิตช์กับปลั๊กไฟไหม
มีสิ
ต้องมีใช่ไหมฮะ
ไม่มีจะเสียบอะไรเปิดไฟอะไรยังไง
<laughs> มันเป็นวัสดุพื้นฐานจริงๆนะฮะแล้วก็
ค่ะ
เราก็เมื่อก่อนเราก็ไม่ได้ให้ความสนใจกับมันไงเพราะว่า
อืม
มันเราก็คิดว่า มันก็มามันไม่ได้มีแบบมีอะไร
มันต้องติดมากับบ้านมีมาไงก็ใช้ไปอย่างนั้น
เออ ไม่ได้มีอะไรให้เราเลือกอะไรกันมากมายก็มาเป็นโอ้โหเมื่อก่อนนี้เราก็คงเห็นนะมันก็เป็นสีแบบสีครีมครีมสีขาวๆแค่นั้นเองแต่ปัจจุบันนะฮะเดี๋ยวนี้ดีไซเนอร์สถาปนิกต่างๆเหล่านี้มัณฑนากรนักออกแบบตกแต่งเนี่ยรวมทั้งผู้ใช้อาคารเนี่ย
ค่ะ อืมอืม ค่ะ
ให้ความสำคัญกับการเลือกพวกสวิตช์และเต้ารับให้มันเข้ากับไลฟ์สไตล์ให้มันเข้ากับการออกแบบให้มันเข้ากับเทรนด์ให้มันเข้ากับ
อืม
สีสันต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่เหล่านั้นด้วย
ค่ะ
มีทั้งที่เป็น ในเรื่องของเป็นแบบ conventional ทั่วไป
ค่ะ
หรือการใช้สีสันประดับตกแต่งอะไรต่างๆเพราะว่าเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีในการผลิตสวิตช์และเต้ารับนี้มันก้าวไกลไปพอสมควรนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็บริษัทฮาโก้อิเล็กทริกประเทศไทยเนี่ยอันนี้ก็ก็เฉลิมฉลองอีกแล้ว
อ่า
วันจันทร์นี้ ทีโอเอ
เท่าไหร่คะ
จำได้ไหมห้าสิบปี
ห้าสิบปี
สามสิบห้าปี
โอ้โห นานนะ
ฮาโก้กรุ๊ปนะฮาโก้อิเล็กทริกประเทศไทยนี่นะฮะเฉลิมฉลองเลยเขาก็เลยได้มีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เลยนะฮะที่เขาเรียกกันว่า
ค่ะ ค่ะ
Quattro
ควอโตคืออะไรคะ
ซึ่งถือได้ว่าเป็นผลิตภัณฑ์ระดับพรีเมียมเลย
ค่ะ
Quattro นี่ภาษาอิตาลีเนี่ย แปลว่าสี่
สี่
คล้ายๆ quarter นั่นเองนะฮะ
อ่า
สี่ตรงนี้เนี่ยเขาบอกว่ามันหมายถึงสี่สีที่แตกต่างของสวิตช์และเต้ารับรุ่นใหม่
อ๋อ
ของ ฮาโก้ Electric นะฮะก็คือมันจะมี
ค่ะ
ลวดลายสวยงามคือมันดูผิวมันเหมือนเป็น metallic คือทำให้เกิดความหรูหราอลังการให้มันเหมาะสมกับคนที่เป็นระดับพรีเมียม
ค่ะ อืม โอ้โห
อย่างคุณที่เป็นเจ้าของอะไรประมาณนี้นั่นเองนะแล้วก็ที่สำคัญแน่นอนเรื่องของความสวยงาม
ค่ะ ค่ะ
คงทนและที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของความปลอดภัย
อ๋อสำคัญ
อันนี้เป็นสิ่งที่อยู่คู่กับการออกแบบของผลิตภัณฑ์ฮาโก้อยู่แล้วนะฮะตรงนี้เราก็ได้เห็นนะตัวอย่างของผลิตภัณฑ์มันก็คือมีทั้งที่เป็นแบบธรรมดาทั่วไปที่ใช้กันในงานบ้านงานอาคารทั่วไปหรือ
ค่ะ อืม ค่ะ
มีการตกแต่งมีการสร้างสีสันให้มันมีความสวยงามเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ
ก็ถือได้ว่าเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกไปอีกระดับหนึ่งของบริษัทฮาโก้
ค่ะ คือจริงๆแล้วเขาคงจะมีหลากหลายแบบให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยคนเราเนี่ยก็มักจะชอบอะไรที่มันมีเอกลักษณ์มีความเป็นเฉพาะตัวนะฮะ
อ่า คือ คือเห็นแล้วรู้เลยแหละว่าคือคนนี้
อ่าอย่างน้องมีนเนี่ยก็จะต้องเป็นพวก
ยังไงคะ ยังไงคะ
เอ่อสวิตช์และปลั๊กไฟลายพวกคิตตี้อะไรประมาณนี้
โอ้ ไม่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ติงตองอ่ะ
<laughs> เอ้าไปว่าเขาได้ยังไงสาวๆว่าชอบเยอะนะคิตตี้เนี่ย
ไม่ใช่ ก็จะบอกว่าลายนี้มันติงตองไม่เหมาะกับหนู หนูขออะไรที่มันแบบดูมีดีไซน์เก๋ๆปกติเต้ารับ
อืม ก็ควอตโตรไงก็นี่ต้องควอตโตรเลย
ไม่ไม่จะบอกว่าปกติมันเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดาใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าถ้าแบบแบบขอขอเป็นรูปอื่นได้ไหม
รูปอะไรฮะเลขาคณิตสามเหลี่ยมขนมเปียกปูนอะไรประมาณนี้นะ
เออเฮ้ยก็โอเคนะ
มันจะยากเกินไปไง
เอาเหรอเอาเหรอ
เพราะว่ามันไอ้พวกอุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันต้องไปเกี่ยวข้องกับวัสดุอย่างอื่นด้วย
ด้านในข้างในด้วย
อ่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าของมีนมาเป็นแบบอะไรอลังการมากเกินไปเดี๋ยวมันจะไปเชื่อมต่อกับอันอื่นไม่ได้นะ
เอาเอาเอา เอาแต่แค่กรอบข้างนอกไม่ได้เหรอ
เดี๋ยวช่างงงเดี๋ยวช่างงง
ฝากบริษัทฮาโก้
<laughs> ช่วยพัฒนา
ช่วยออกแบบ
เอ่อเป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนข้าวหลามตัดอะไรนี้ได้ไหม
เอ้ยก็โอเคนะอาจา
อืมหรือเป็นรูปจันบินอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
รย์ ก็โอเคหรือว่าเป็นแบบมีลวดลายที่มันเป็น ทรี ดี
อืมเดี๋ยวอาจจะได้เห็นนะปีหน้าเนี่ยในงาน
เออ
เอาพาไปดูอีกเจ้านึงดีกว่านะฮะก่อนที่เราจะไปไกลกันกว่านี้นะฮะ
<laughs> ค่ะไปไหนคะ ค่ะ
ขอพาไปดูบีเซนกันแล้วกันอ่าบีเซนอันนี้ก็ถือได้ว่าเป็นบริษัทผลิตกระเบื้องนะครับ
อ่า ค่ะ
ก็ชั้นนำในบ้านเราเหมือนกันเป็นพวกกระเบื้องที่ใช้งานภายนอกอาคาร
ค่ะ
นะก็มีตั้งแต่ในส่วนของที่เป็นทางเดิน terrace อะไรต่างๆนี้ไปจนถึงพวกกระเบื้องปิดผนังเหล่านี้ซึ่งถือได้ว่ามีนวัตกรรมที่น่าสนใจเพราะว่าเขาเป็นแบรนด์ของคนไทยคือผลิตในเมืองไทยเลยนะฮะแล้วในปีนี้นะฮะทางบริษัทบีเซนเนี่ยได้เปิดตัวกระเบื้องเพื่อสุขภาพด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ
คือไม่มีการ
กระเบื้องเพื่อสุขภาพมันมันยังไงคะ คือคือ
คือ ไม่ได้มีการผสมสารอะไรต่างๆที่มันเป็นมลภาวะกับคนใช้
อ๋อ นี่กระเบื้องที่หนูใช้อยู่ทุกวันนี้ที่หนูเดินเดินนี่มันจะมีสารอะไรมาเกาะหนูแล้วก็สูดเข้าไปอย่างนี้เหรอ
อืม แน่นอนเพราะว่า กระเบื้องบีเซนกระเบื้องเพื่อสุขภาพในปีนี้นะครับเขามีการผสมสารไทเทเนียมไดออกไซด์เข้าไปเป็นส่วนผสมสำคัญของเนื้อกระเบื้องนะซึ่งสารนี้นะฮะมันจะมีส่วนผสมเอ่อเป็นจุดสำคัญในการควบคุมปริมาณและการลดการเจริญเติบโตของเชื้อโรคแบคทีเรียไวรัสและเชื้อราต่างๆที่มันืเป็นอันตรายต่อร่างกายแล้วก็มีคุณสมบัติสำคัญในการกำจัดกลิ่นแล้วมีความสำคัญในการฟอกอากาศด้วยเดี๋ยวนี้
ค่ะ อ๋อ อ ม ค่ะ อ๋อ
คนเรานี่ให้ความสำคัญกับสุขอนามัยมากขึ้นแล้วก็กระเบื้องหรือสีอย่างที่เราทราบกันอยู่เนี่ยมันมันสัมผัสเราอยู่ตลอดเวลาถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้ไปนอนคลุกพื้นกระเบื้องก็ตาม
ค่ะ อืม ไม่ได้ไปนอนกลางดินกินกลางกระเบื้องอย่างเงี้ย
เอ อ นะใช่ไหม
เออ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเหล่านี้เนี่ยวัสดุเหล่านี้บรรดาผู้ผลิตเขาก็ให้ความสำคัญกันมากขึ้นเพื่อทำให้เกิดสุขอนามัยหรือสุขภาวะที่ดีของผู้อยู่
ค่ะ อืม
ในอาคารนั่นเองครับ
ค่ะ อ่ะ เบรกนี้สองพันธมิตร
อืม
ทางฮาโก้แล้วก็ทางบีเซนนั่นเองนะคะ
ฮาไหมฮะ ฮาและโก้ไหมฮะ
ฮาลาโก้นะแต่ว่ายังไม่หมดนะคะ
อืม ไม่หมดนะฮะ
ในช่วงหน้าค่ะยังมีอีกหนึ่งพันธมิตร
ครับ
เรื่องของสุขภัณฑ์จริงๆเรื่องนี้ชอบมากเลยนะคือเรื่องของห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยคือมัน
อืม เป็นคนชอบเข้าห้องน้ำใช่ไหมฮะ
ไม่มันคืออยู่ได้นานนะอาจารย์
อยู่ได้นานนี่อยู่สักกี่ชั่วโมงฮะ
มันก็แบบบางทีก็อยู่ไปเรื่อยแบบยืนส่องกระจกทำมาร์กหน้าค่ะตัวทำอะไรอย่างงี้ไปเรื่อย
อ๋อ เพราะฉะนั้นห้องน้ำของน้องมีนนี่ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ใหญ่เป็นพิเศษในบ้านเธอ
ๆไม่ ก็ไม่ได้ใหญ่ก็ยืนมันแต่หน้ากระจกนั่นแหละ
ผมพยายามทำอะไรให้มันดู ขยายตลอดเวลา
เวอร์วีว่าอลังการไว้ก่อนนะอ่ะเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อค่ะ
ครับ